สั่งการให้ออกกวาดล้างจับกุมคนที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยเงินกู้โดยผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบุคคลต่างชาติ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายท่านพลตำรวจเอกปิยะอุทาโย รองผบ.ตร.ให้กำกับดูแลศูนย์เงินกู้นอกระบบ ทางสตม.ได้ขานรับโดยท่านผู้บัญชาการได้มีการสั่งการให้ออกกวาดล้างจับกุมคนที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยเงินกู้โดยผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบุคคลต่างชาติมาดำเนินการในประเทศไทย จึงขอเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการไปกู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งไม่ได้รับการรับรองจากทางรัฐบาล จะต้องโดนดอกเบี้ยสูง และมีการยินยอมในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล ทำให้ มีการโทรไปทวงจากญาติพี่น้อง พ่อแม่แฟนให้ได้รับความอับอาย แถมยังเอาภาพที่อยู่ในกล้องมือถือเราไปประจาน สร้างความเสียหายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ไม่รู้เรื่องเป็นจำนวนมาก จึงขอเตือนว่าอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อแอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายสิบแอปด้วยกันในปัจจุบัน ส่วนที่2ที่ขอเตือน พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ ยังไปสมัครงานเป็นโอเปอเรเตอร์ให้กับแอปพลิเคชันต่างๆ มีการทวงหนี้ต้องเช็คดูก่อนว่า คนที่เราจะไปทำงานได้รับอนุญาตตามกฎหมายหรือไม่นะครับ เพราะท่านอาจจะเข้าข่ายเป็นผู้ร่วมกระทำผิดได้ เรื่องที่3ก็คือ ชุมชนนะครับ ต้องเข้มแข็ง หากพบเห็นสิ่งผิดปกติ มีคนเข้าออกจำนวนมาก มีคนต่างชาติ มีคอมพิวเตอร์ มีลักษณะที่ไม่ดูแล้วไม่ดี ก็โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 191 หรือสตม.นะครับ ก็จะไปตรวจสอบพิสูจน์ทราบ หากพบการกระทำผิดก็ดำเนินการตามกฎหมายทันทีครับ